นินการโอนคืนไหมคะท่านคะ
ตรงนี้ยังเรายังไม่พบนะครับแต่ว่าเราก็จะต้องตรวจ เราก็ต้องตรวจให้ครบให้รอบด้าน
อืม
เพื่อจะพิสูจน์ ความผิดที่มีการกล่าวหาเรื่องฟอกเงิน เราก็ต้องพิสูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ของเขานะ ก็ต้องก็ต้องมองทั้งสองด้าน ก็เปิดโอกาสให้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ครับเป็นไปตามหลักในกระบวนการยุติธรรม
เอ่อวันนี้มีประเด็นของเอ่อทนายวิทูลที่เป็นทนายของบอสพอลนะคะบอกว่า Dsi อ่ะยังไม่เคยไปสอบถามบอสพอลเรื่องเส้นเงินเลย เอ่ออันนี้อันนี้จริงไหมคะ Dsi เคยเข้าไปสอบถามไหมว่าเส้นเงินมีการโอนระหว่างแม่ของนายจ๊อบกับบอสพอลตรงเนี้ย
ก็ก็คงต้องไป ไปไปสอบสวนต่อไปนะครับแต่ว่าในชั้นนี้เรา หลักฐานเท่าที่มีอยู่ในขณะนี้เรามีเพียงพอที่จะ ยืนยันได้ ว่าน่าเชื่อว่ามีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินเกิดขึ้น
อืมท่านคิดว่าวันนี้เนี่ยนายจ๊อบมาหรือว่านายสามารถมาเนี่ยก็ต้องมีการสอบปากคำสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ยเอ่อด้วยลักษณะพฤติการพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยท่านคิดว่าเอ่อศาลท่านจะให้ประกันตัวไหมคะหรือว่าหรือว่ายังไงคะ
อ๋อถ้าจะเป็นส่วนของศาลเนี่ยเราเราไม่ทราบก็ซึ่งขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจ หรือความเห็นของท่านนะครับ
ค่ะ
แต่ในในในส่วนของเราเราก็คงมีการประชุมคณะพนักงานสอบสวนกันว่าเรา มีเหตุ ที่จะ ไม่ให้ประกันอย่างไรได้บ้าง คือคือโดยหลัก โดยหลักของกฎหมายเนี่ย การให้ประกันเนี่ยเป็นเป็นหลัก ต้องให้ประกันไว้ก่อนเว้นแต่ว่ามีเหตุตามกฎหมาย ที่เราจะไม่ประกันเช่น
อืม
เราดูแล้ว ประกันตัวไปแล้วจะหลบหนีหรือหรือไม่ ประกันตัวไปแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไม่อะไรต่างๆก็คงเป็นการประชุมของคณะพนักงานสอบสวน
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ครั้งครับ
ค่ะสั้นๆเอ่อช่วงสุดท้ายค่ะท่านค่ะวันนี้เนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าดูพฤติการจากจากวันนี้แล้วที่ลงพื้นที่ไปแล้วบอกว่าแอร์ยังเปิดอยู่เลยแล้วก็เสื้อผ้ายังถอดกองอยู่เลยไอ้ลักษณะแบบนี้แล้วไปหนุนห้วยปลากั้ง ที่เชียงรายแล้วอะค่ะไอ้ลักษณะแบบนี้ในมุมเราเนี่ยมองว่ามันลักษณะคือ พฤติการคือจะหลบหนีไหมคะ
ผมก็เชื่อว่าไม่ไม่ไม่ใช่การเดินทางอย่างปกติอันนี้ดีกว่า เพราะว่าการที่
อือฮึ
ถ้าจะเดินทางไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่ควรจะ มีลักษณะที่ แอร์ก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ เสื้อผ้าคล้ายๆรีบถอดแล้วก็กองกองไว้ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เสื้อผ้านี่เป็นชุดนอนหรือว่าเป็นชุดอะไรคะบ็อกเซอร์หรือหรือยังไงคะท่านคะ
เป็นเป็นคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่ผมยังไม่ได้ถามรายละเอียดแต่ว่าเห็นภาพที่เขา เขานำมา ได้รายงานแล้วว่า ว่าเป็นลักษณะที่รีบถอด ถอดเสื้อผ้าแล้วก็กองไว้ คือเสื้อก็กองไปกางเกงก็กองลงเหมือนกับลูดลงแล้วก็กองไว้แล้วก็ แล้วก็รีบออกไปครับ
อ๋อ
เป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
แล้วบ้านหลังนั้นคือนายจ๊อบอยู่คนเดียวเหรอคะมีคนอื่นอีกไหมคะมีแม่บงแม่บ้านไหม
แม่บ้านรู้สึกรู้สึกมีนะครับเดี๋ยวเขาคงจะ เรียกมา สอบสวน
โอ้อันนี้นี่คือแบบปัจจุบันทันด่วนคือเร่งด่วนมากอะ
ครับ
ใช่ไหมคะที่แบบถอดกางเกงบ็อกเซอร์วางกองไว้แอร์ไม่ได้ปิดแล้วออกไปเลยทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งค่ะที่เขาเมาส์กันว่า Dsi อ่ะข้างในอ่ะเกลือเป็นหนอนหรือเปล่าไม่งั้นนายจ๊อบจะไหวตัวทันได้ไงอ่ะท่านขา
คงคงไม่ครับ คือตัว ผู้ต้องหาหรือผู้ถูกออกหมายจับเขาก็ เคย เคยอยู่ที่ มีตำแหน่งหน้าที่อยู่ในกระทรวงครับเขาก็ พอจะรู้อยู่ว่ามีมีความเคลื่อนไหว มีข่าวออกทางสื่อมวลชนบ้างนะว่ามีพบพยานหลักฐาน เกี่ยวกับเรื่องเส้นเงินต่างๆผมว่าเขาก็มีมีการเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ
แสดงว่าต้องมีใครส่งซิกเขาบ้างใช่ไหมอย่างเงี้ยปุ้ยปุ้ยปุ้ยพูดถูกไหมคะ
นะครับ ตรงนี้ผมผมไม่ไม่ไม่สามารถยืนยันเขาอาจจะ มี
มีหูทิพตาทิพย์เหรอคะ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนไปแจ้งอะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีคนของเขาเนี่ยคอยดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่อยู่ก็ได้ก็เป็นได้ นะว่าเจ้าหน้าที่มีการประกอบกำลังเพื่อที่จะไปตรวจค้นเนี่ย
อืม
เขาก็รู้ละไม่จำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้องหรือมี มีเกลือเป็นหนอนหรืออะไรที่ไปส่งข่าวนะครับ
อืมไอ
เขาอาจจะเฝ้าดูสถานการณ์ดูความเคลื่อนไหวของในกรมหรือส่งคนมาดูก็เป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งนั้น
อืมพรุ่งนี้หลักๆ Dsi จะทำยังไงต่อกับตัวนายจ๊อบหรือว่านายสามารถคะท่าน
ก็คงดำเนินการตามกฎหมายก็คือ สอบปากคำพิมพ์มือแจ้งข้อกล่าวหาครับแล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ของเราคัดค้านการประกันตัวอยู่แล้วถูกไหมคะ
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพฤติการเท่าที่ดูก็มีพฤติการที่ที่จะอาจจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แต่พรุ่งนี้ต้องต้องคุยกันรับฟังข้อมูล ในการจับกุมรับฟังข้อมูล รายละเอียดเกี่ยวกับคดีอีกครั้งนะครับถึงจะถึงจะพิจารณาร่วมกันนะครับ
ค่ะท่านค่ะคนในไลฟ์บอกว่าชอบอธิบดี Dsi คนนี้มากเลยทำงานไว อ่าท่านท่านขอบคุณเขาหน่อยไหมคะ
ครับขอบคุณ ขอบคุณทางพี่น้องหรือของสื่อมวลชนด้วยนะครับก็พยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายให้ครบทุกมิติ เพราะว่าตอนนี้เรื่องหลอกลวงเรื่อง ฉ้อโกงตอนนี้มันค่อนข้างจะเยอะเราก็พยายามจะทำงานให้รวดเร็วฉับไวเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิด การกระทำความผิดเช่นนี้อีกแล้วก็การดำเนินคดีฟอกเงินเนี่ยก็เป็นการตัดวงจรการกระทำความผิดไม่ให้สามารถนำเงินเนี่ยมาหมุนเวียนใช้ในการประกอบ การกระทำความผิดได้อีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อสุดท้ายค่ะท่านขาในจ็อบเนี่ยวันนี้บอกบอกมาบอกว่าจะแจ้งความเอาผิดหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกับ Dsi ตอนนี้ท่านกังวลไหมคะ
ก็ไม่กังวลครับเพราะว่าเราก็ เดิน ตามขั้นตอนของกฎหมายในทุกประการนะครับ
อืม ตอนนี้นี่คือนายจ๊อบโดนไปแล้วเทวดาที่อยู่เหนือนายจ๊อบนี่เราจะมีอีกไหมคะท่านคะขยายผลต่อไหมคะ
คงต้องมีการขยายผลแน่ครับ เพราะว่า จะมีพยานหลักฐานไปถึงใคร บ้างหรือไม่เนี่ยอันนี้ยังตอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน แต่ว่าถ้าเรามีพยานหลักฐานไปถึงใคร ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครเราก็ จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ เอาละค่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อเพื่อที่จะไปดูว่ามันไปสุดที่ไหนอะไรยังไงบรรดานักร้องนักร้องนี่คือโดนด้วยหมดใครถึงไปหมดถูกนะคะ
ครับถูกต้องครับครับ
อ่า โอเคขอบคุณท่านมากนะคะพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี
ครับขอบคุณมากครับ
Dsi นะคะเอ่อคนในไลฟ์บอกว่าขอให้กำลังใจท่านนะคะแล้วก็กู้วิกฤตศรัทธา
ครับขอบคุณครับ
Dsi คืนมาให้ได้นะคะท่านค่ะ
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะคะอธิบดี Dsi นะคะสรุปแล้วเนี่ยคือ การที่ ทนายวิทูลหรือว่าทนายบอสพอลเนี่ยมาพยายามบอกว่าคือเบี่ยงประเด็นบอกว่าไอ้เส้นเงินที่บอสพอลโอนมาให้แม่ของนายจ๊อบเนี่ยมันเป็นเส้นเงินของการกู้ยืมเขายืมกันจ้า เออเอ่อท่านท่านอธิบดี Dsi บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะคือก่อนที่มันจะไปถึงเส้นเงินอ่ะเขาก็ต้องไปเช็คเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรอยู่แล้วเฮ้ยคุณคุณไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นน่ะเขาเอามือถือไปตรวจ เออแล้วก็วิทูบอกว่าเขาสนิทกันมากสนิทกันทั้งนายจ๊อบสนิทกับแม่ อืมเรียกแม่สิลูกไม่จริง นี่ประเด็นที่หนึ่งคนที่ไม่สนิทกันเนี่ยเขาสามารถยืมเงินกันหลักแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนมาเป็นระยะเวลาสามปีได้เหรอคะทุกคน ปุ้ยว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะมีประเด็นอื่นๆอีกที่ท่านอธิบดีท่านอาจจะยังไม่ได้พูดนะคะทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวคุณศิระเจนจาคะมาค่ะ ในมุมของคุณศิระบอกว่าเขาเชื่อว่า มีคนใน Dsi เนี่ยเป็นหนอน ส่งข่าวให้นายจ๊อบเพราะปุ้ยรู้มาว่านายจ๊อบเนี่ยคือเหมือนที่ท่านอธิบดีบอกอะค่ะบ็อกเซอร์ยังใส่กองถอดเป็นเลขแปดม้วนอยู่เลยอะคุณรีบขนาดนั้นเลยเหรอแอร์ก็ยังไม่ปิดทีวีก็ยังไม่ปิดแล้วคุณแบบ จองตั๋วณปัจจุบันถนนแล้วคุณก็ไปเชียงรายห้วยปลากั้งเลยอะคือแบบม้วนยังเป็นเลขแปดอยู่เลยอะ โทษนะเออเน็ตกระตุกเหรอคะ ใหญ่กว่าหนอนรู้มาก หนอนปากหนอนปากคืออะไรอะ คู่ปรับ มาจริงเปล่าปุ้ยรอบที่แล้วเออ เดี๋ยวเดี๋ยว สามารถมันเลวหวัดดีครับน้องหนึบ <laughs> จากหนืดเป็นหนึบแล้วนะคะ ท่านได้ฟังอธิบดี Dsi ให้สัมภาษณ์แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ วันนี้พี่หน่วงกลับมาแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เมื่อสักครู่นะคะท่านอธิบดี Dsi พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนะคะซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งหมาดๆเป็นอธิบดีสดๆร้อนๆนะคะเครื่องร้อนทำงานไวมากก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานจริงๆแล้วเนี่ยศาลตั้งต้นของการที่ไปขอ ศาลอนุมัติออกหมายจับนายจ๊อบหรือว่านายสามารถเนี่ยก็เพราะว่าคลิปเสียงทุกคนเคยฟังคลิปเสียงใช่ไหมคะ คลิปเสียงที่มีการสนทนาตอนแรกว่ากันว่าคลิปคนนั้นน่ะคลิปเสียงคนนั้นน่ะคือเสียงบอสพอลซึ่งเจ้าตัวก็คือบอสพอลเนี่ยยอมรับว่าเป็นเสียงตัวเอง ปลายทางก็คือปลายเสียงเนี่ยก็คือนักการเมืองสอตอนนั้นยังไม่มีการกล้าที่จะเอ่ยว่าสอคือใครท้ายที่สุดแล้วก็คือนายสามารถเจนชัย จิตวณิชเนี่ยนะคะหรือว่านายจ๊อบอ่าฮะนายจ๊อบเนี่ยเอ่อตอนแรกก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงตัวเองแล้วก็ไม่ได้พูดว่าเป็น เอ ไอ ไม่ เอ ไอ นะคะท้ายที่สุดแล้วเขาเอาคลิปเสียงนั่นแหละเป็นคลิปเสียงตั้งต้นแล้วไปตรวจสอบเส้นเงินว่าแบบเส้นเงินเนี่ยมันมีมาถึงนายจ๊อบหรือว่าแม่นายจ๊อบจริงไหมแล้วสุดท้ายมันก็มีพอมีเสร็จปุ๊บก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานแวดล้อมอื่นๆอธิบดีเขาก็เลยเอาข้อมูลชุดนี้ล่ะค่ะไปขอศาลอาญาเพื่ออนุมัติออกหมายจับ อยากให้นางฟ้าเป็นพิธีกรโหนกระแสอีกครับอู้ใช้คำว่านางฟ้าละคะโอ้ยโขนจังเลย จ็อบปิดจ็อบอืม จ็อบปิดจ็อบค่ะ สิ่งที่เมื่อสักครู่ที่ปุ้ยสัมภาษณ์อธิบดี Dsi พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำเนี่ยนะคะประเด็นที่ได้จากท่านที่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่ออื่นๆเนี่ย ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างตัว แม่ของนายสามารถกับบอสพอล ซึ่ง ทนายวิทูซึ่งเป็นทนายบอสพอลเนี่ยบอกว่าเขาสนิทกันสามคนใช่ไหมคะ สามารถสนิทกับบอสพอลแม่ของสามารถสนิทกับบอสพอลเขาไปมาหาสู่กันซึ่งเมื่อสักครู่ทุกคนได้ยินถูกไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนิทกันคนไม่สนิทกันจะยืมเงินแบบหลักแสนเนาะไม่มีการทำสัญญาในการกู้ยืมเงินด้วย ถูกไหมคะ แล้วคุณให้ยืมเงินแบบทีละแสนสามแสนห้าแสนตั้งแต่ปีห้าปีหกสี่ถึงปัจจุบันสามปีประมาณสามล้าน ใช่ค่ะท่านแพรดำท่านยุทธนาแพรดำค่ะ ยืมเงินเพื่อนเออ ทุกคนแปลกไหม ทนายตั้มก็จะพาพี่น้อยไปที่วัดห้วยปลากั้งเชียงราย นายจ๊อบก็จองตั๋วไปที่จะไปทำบุญที่ห้วยปลากั้งวัดห้วยปลากั้งมันมีอะไรหรอ ก่อนที่จะถูกออกหมายจับจะไปทำบุญกันหมดเลยนายตั้มก็ไปทำบุญจำได้ไหมที่จะไปทำบุญที่ที่ฉะเชิงเทราอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจ๊อบก็จะไปทำบุญที่ห้วยปลากั้งห้วยปลากั้งทุกคนคุ้นคุ้นไหมเป็นวัดที่ ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าจะพาพี่น้อยเนี่ยไปทำบุญซึ่งวัดห้วยปลากั้งเนี่ยมันไกลมากเลยนะทุกคนใครรู้จักบ้างอะติดชายแดนพม่านั่นไง นั่นไงเก่งและสวยขอบคุณนะคะมีช่องทางธรรมชาติไหม มีใช่ไหมคะล้างสวย คุณปุ้ยสวยพระอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาใครเป็นคนเชียงรายบอกหน่อยวัดห้วยปลากั้งเนี่ยคือมันอยู่ตรงไหนหรอมันไกลจากช่องทางธรรมชาติไกลกับบริเวณเอ่อเอ่อเขตชายแดนไหม อยากให้ไปโหนกระแสไปบอกพี่หนุ่มเลยเวลาพี่หนุ่มจัดโหนกระแสเนี่ยบอกเลยอยากให้น้องปุ้ยมาโหนกระแสอีก <laughs> ประเด็นเนี้ยประเด็นเนี้ยดีนะคะวันนี้ท่านอธิบดี Dsi ท่านยุทธนาเนี่ยท่านยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่ออื่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแม่ ของนายสามารถกับบอสพอลเนี่ยเขาไม่ได้สนิทกันนะ ถูกไหมคะซึ่งมันก็จะไป ไปแก้ต่างหรือไปค้านกับสิ่งที่ทนายวิทูพูดแล้วที่บอกว่าเขาสนิทกันเขาก็เลยยืมเงินกันไงเฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ คุณคิดว่าเขาจะตรวจสอบเส้นเงินอย่างเดียวเหรอเวลาเขาไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับคือ ถ้ามันไม่เป๊ะมันไม่แน่นหนาพอศาลไม่ออกไม่อนุมัติออกหมายจับให้หรอก มาด้วยประกังอยู่อำเภอเมืองฟอกร้อยเปอร์เซ็นต์เสียงชัดเจนพูดจาได้ฉะฉานขอบคุณนะคะคุณเย็นตาโฟ ไปนั่งคู่เลยพระเอกโหนกระแสนางเอกโหนกระแส เดี๋ยวรอคุณศิระเจนจาคะสักครู่นะคะคุณศิระเนี่ยในมุมของคุณศิระบอกว่า เขามั่นใจว่าสิ่งที่ ทาง Dsi ทำเนี่ยหมายถึงว่าการที่ขอศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับนายจ๊อบกับแม่ได้เนี่ย แปลว่า Dsi เนี่ยต้องมีหลักฐานที่แน่นหนาพอสมควรแต่การที่นายจ๊อบเนี่ยไหวตัวทันรู้ตัวทันคือถอดบ็อกเซอร์เป็นเลขแปดวางไว้แอร์ยังเปิดทิ้งเย็นฉ่ำตอนที่เจ้าหน้าที่ลงไปจับตัวที่บ้านแถวพรานนกเนี่ยนะคะมันแปลกไหมปุ้ยไม่สบายใช่ไม่สบายค่ะ นอนน้อย เครียด ไปนั่งกับพี่หน่วงในโหนกระแส ชอบฟังคุณปุ้ย เอฟ ซี จากสวีเดนโอ้ยไกลโพ้นเลยอยากไปเที่ยวสวีเดน ใช่ค่ะในมุมของคุณศิระบอกว่า ใน Dsi ต้องมีคนเป็นหนอน เสียงขึ้นจมูกใช่ค่ะ ตาหายดีแล้วแต่ว่าเหมือนจะกลับมาเป็นอีกแล้วค่ะอยากให้พี่ปุ้ยมาโหนอีกจริงหรือเปล่าปากหวานหรือเปล่า วันนี้ก็เลยต้องกินน้ำอุ่นนะคะทุกคน มาโหนกระแสอีกนะคะทุกคนทุกคนไปบอกพี่หน่วมแล้วเครียดเรื่องอะไรคะ เครียดเรื่องมีคนมาหาเรื่องค่ะ ทุกคนมีคนมาหาเรื่องปุ้ย วันนี้มาซะสวยเชียว มีคนบอกว่าทำไมในในโหนกระแสไม่ปล่อยผมแบบนี้เวลาปล่อยผมแบบนี้เวลาติดไมค์อะค่ะผมเนี่ยมันจะไปโดนไมค์แล้วมันจะทำให้ไมค์มีปัญหาชอบคุณปุ้ยมาโหนกระแสอีกนะคะ ได้ค่ะไปบอกพี่หนุ่มเร็วทุกคนไปบอกพี่หนุ่มเร็ว <laughs> ฟ้องพี่หน่วงเลยอืมใครรังแกปุ้ยใช่ไหม คุณปุ้ยโคตรน่ารักครับขอบคุณนะคะ ทีนี้คนที่เพิ่งเข้ามาปุ้ยขออนุญาตนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยปุ้ยสัมภาษณ์พันตำรวจตรียุทธนาไพรดำอธิบดี DSI นะคะซึ่งเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องของคดี The Icon โดยตรงแล้วก็วันนี้เป็นคนที่ไปขอศาลอนุมัติออกหมายจับนายสามารถเจนชัยกิจวณิชแล้วก็คุณแม่ของนายสามารถรวมถึงหมายจับวันนี้จริงๆมันมีสามหมายนะทุกคนจับนายสามารถจับแม่นายสามารถแล้วก็จับบอสพอลแต่ว่าเนื่องจากว่าบอสพอลเนี่ย เอ่อไปอยู่ในคุกแล้วน้องหนือต้องพูดแบบนี้ถ้าออกโหนกระแสรับรองสุดๆเออวันที่ไปออกโหนกระแสค่ะเป็นทอนซิลอักเสบก็เลยแบบต้องต้องพูดคนเดียวสามชั่วโมงน้องหนืดก็เลยไม่ไหวนะคะน้องหนืดจัดโหนกระแสห้าวันน้องหนืดกลับมาน้องหนืดไม่สบายเลยค่ะทุกคน ไปบอกไปบอกพี่หนุ่มเร็วมีค่าแอนตาซินไหม คุณปุ้ยไปขึ้นครูหรือยัง <laughs> ปุ้ยขออนุญาตนะคะเดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตสรุป ใจความคร่าวๆหลังจากที่ปุ้ยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ อธิบดี DSI นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยช่องเล็กๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีแขกมาให้สัมภาษณ์นะคะต้องขอบคุณท่านอธิบดี DSI ด้วยนะคะที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ปุ้ยในรายการช่อง TikTok เล็กๆของปุ้ยรสรินนะคะซึ่งประเด็นที่สัมภาษณ์เนี่ยก็หลักๆเลยก็คือ นายสามารถตอนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็กำลังจะเดินทางมาพร้อมกับพนักงานสอบสวนที่สภ.ห้วยยาวถ้าปุ้ยจำไม่ผิดนะคะย่านยาวหรือห้วยยาวที่เชียงรายเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวจะมีการคุมตัวซึ่งจะนั่งเครื่องบินพาณิชย์นะคะเครื่องออกสักประมาณสามทุ่มนะคะแล้วก็จะมาถึงนี่หมายถึงว่าถึง DSI เนี่ยแถวแจ้งวัฒนะสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะให้นายสามารถเนี่ยพักผ่อนนะคะอาจจะไม่ได้มีการสอบปากคำกันวันนี้แต่ว่าจะถูกคุมตัวไว้ที่ DSI นะคะทุกคนพูดง่ายๆคือนอนคุกค่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยก็จะมีการสอบปากคำ นายสามารถหรือว่านายจ๊อบนะคะส่วนแม่ของนายสามารถตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ DSI เหมือนกันนะคะซึ่งจากการสอบปากคำแม่ของนายสามารถเนี่ยให้การที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากเท่าไหร่ ก็ยังคงเหมือนปฏิเสธในสิ่งที่ Dsi เขาไปได้ข้อมูลมานะคะ ส่วนตัวนายจ๊อบเนี่ยจะถึงที่ Dsi สักประมาณสี่ทุ่มครึ่งทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเอ่อถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะให้ได้พักผ่อนก่อน วันนี้อาจจะไม่ทันละ Dsi อาจจะไม่ได้มีการสอบปากคำ ส่วนพรุ่งนี้ Dsi จะเข้าไปสอบปากคำนายสามารถนะคะ แล้วก็มีการยื่นคัดค้านการประกันประกันตัวนายสามารถกับคุณแม่ เพราะสิ่งที่อธิบดี Dsi ท่านพันตำรวจตรียุทธนาไพรดำเมื่อเมื่อสักครู่ที่ท่านให้เหตุผลเนี่ยก็คือพฤติการของนายจ๊อบหรือว่านายสามารถเนี่ยมีพฤติการที่จะหลบหนี เพราะอะไร เพราะดูจากพฤติการของวันนี้เนี่ยที่แบบคุณแบบโอ้โหรีบจองตั๋วไปเชียงรายไปวัดห้วยปลากั้ง แล้วเส้นทางตรงนั้นมันออกไปชายแดนพม่าได้ แล้วคุณก็เอ่อบ็อกซองบ็อกเซอร์ยังถอดเป็นเลขแปดอยู่เลยแอร์แอร์เออก็ไม่ปิดแล้วลงเจ้าหน้าที่ลงไป คือมันแปลกอะทุกคนแปลกปะคนจะออกจากบ้านเนี่ยถ้าออกด้วยการที่แบบเออ ฉันวางแผนไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยฉันจะไปวัดห้วยปลากั้งไปทำบุญให้จิตใจมันผ่องใสผ่องแผ้วนะ ฉันจองตั๋วล่วงหน้าแล้ว มันก็จะต้องมีกระโปรงกระเป๋าเตรียมกงเตรียมการแอร์ก็ปิดไฟก็ปิดเอ่อทีวีก็ต้องปิดบ็อกเซอร์ก็จะต้องไม่ถอดเป็นเลขแปดทิ้งไว้ถูกไหมคะ ลักษณะพฤติการเหล่านี้เนี่ยมันสามารถ assume หรือว่าตั้งสมมติฐานได้ว่าพฤติการแบบนี้คือตั้งใจที่จะหลบหนี ท่านก็เลยบอกว่าหมายถึงท่านอธิบดีบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ Dsi จะมีการคัดค้านการประกันตัว ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยปุ้ยมีการคุยสัมภาษณ์นอกรอบกับท่านท่านหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าเอ่อตัวตัวของ Dsi ซึ่งถือว่ามีหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยท่านก็จะมีการยื่นท้ายคำร้องก็คือคัดค้านการประกันตัวถูกไหมคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับศาลท่านเนี่ยจะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า ซึ่งปกติเนี่ยปุ้ยคุยกับคนที่อยู่ในแวดวงกระบวนการยุติธรรม ถ้ามีพฤติการแบบนี้เนี่ยเอ่อน่าจะไม่ให้ประกันตัว เพราะหนึ่งพฤติการคือ คุณตั้งใจจะหลบหนีหรือเปล่า เพราะดูจากสิ่งที่ท่านอธิบดีเล่าทั้งหมด สอง เหตุผลหลักๆที่ไม่ให้ประกันตัว คุณจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไม่ เพราะว่าตัวนายจ๊อบเนี่ยก็จะมีการตัวนายจ๊อบหรือว่าตัวนายสามารถเนี่ยก็จะมีการขู่เนืองๆมาตลอดถูกไหมคะว่าเดี๋ยวผมฟ้องนะใครพูดถึงผมผมฟ้องนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญเนี่ยปุ้ยได้ข้อมูลเชิงลึกมาว่าช่วงที่มันมีคลิปเสียงออกมาว่าเป็นคลิปเสียงที่มีการคุยระหว่างบอสพอกับตัวนักการเมืองสอคนนี้เนี่ยปุ้ยก็ไปคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมาว่าทำไมมันเงียบๆจังพี่คือนายสอจะไม่โดนใช่ไหม ข้อมูล Exclusive ตรงนี้ปุ้ยได้มาว่าคือตอนนี้สอกำลังที่จะให้ผู้ใหญ่เนี่ยเคลียร์ให้แล้วก็พยายามที่จะแบบเหมือนให้ให้พอเนี่ยเเหมือนเหมือนกึ่งขู่กึ่งกึ่งกึ่งดิวกึ่งเจรจาไม่ให้บอสพอเนี่ยมาดำเนินคดีกับตัวเองทุกคนสังเกตไหมว่ากับทนายพัฒน์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่กับทนายพัฒน์กับกับนางพัฒน์เนี่ยก็คือคุณพัฒน์เนี่ยกับนักร้องสาวเนี่ย บอสพอลเดินสุดซอยสั่งให้ดำเนินคดีสุดซอยเลยแต่ทำไมกับทนายเอ่อกับ นายสามารถหรือว่านายจ๊อบเนี่ยวันนี้ทนายวิทูลทนายของบอสพอลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนปกป้องด้วยถูกไหมคะ ตามมาจากโหนกระแสจริงเหรอคะ ทนายมาแก้ต่างให้ตลกปะ ตลกมาก แล้ว สิ่งที่มันมากกว่านั้นเนี่ย เส้นเงินจากบอสพอลกับบอสปีเตอร์ไปเข้า บัญชีของแม่นายสามารถเนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านนะแต่มันมีเส้นเงินอีกร้อยกว่าล้านที่ยังหาที่มาที่ไปไม่ได้ที่แม่นายสามารถรับโอนมา เท่าที่ปุ้ยติดตามข่าวเนี่ยรับโอนมาจากสองส่วน ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นบัญชีของคนทั่วไป ที่ยังไม่รู้เลยว่าต้นต้นทางของบัญชีคือใคร อีกส่วนหนึ่งก็คือบัญชีม้าทุกคนจะรอดไหมไปยุ่งกับบัญชีม้าเนี่ย คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณน่ะรับโอนเงินมาจากใคร ทนายวิทูลน่ะระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ ถูกไหม คุณจะโดนด้วยหรือเปล่าข่มขู่พยาน ใช่ค่ะมีคนถามว่าใช่พิธีกรโหนกระแสแทนพี่หนุ่มไหมใช่ค่ะอุ้ยดีใจจังเลยจำปุ้ยได้ด้วย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะประเด็นที่หนึ่งคือปุ้ยใช้แอปประเด็นที่สองคือปุ้ยปล่อยผมยาวนะก็อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ <laughs> ออกโหนเมื่อไหร่อีกจำได้ครับขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้ไม่น่าจะรอดค่ะน่าจะต้องนอนคุกนะคะสำหรับนายสามารถ คุณปุ้ยสวยเก่งขอบคุณนะคะจำได้น่ารักมากวันนี้สวยจังสวยจัง ทำยังไงให้ออกแทนทุกคนทุกคนปุ้ยจะบอกแบบนี้นะคะโหนกระแสมันรายการพี่หน่วงนะทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากให้ปุ้ยออกอีกนะคะทุกคนต้องแบบเวลาพี่หน่วงแบบจัดรายการโหนกระแสนะคะทุกคนไปเม้นใต้คอมเมนต์เลยบอกว่าคุณปุ้ยไปไหนอยากให้คุณปุ้ยมาออกโหนกระแสอีกแต่ไม่เอาเป็นในฐานะเหยื่อนะคะเอาในฐานะพิธีกรนะทุกคนนะ